สวัสดีค่ะ น้องนารีในฐานะแมสคอตของประเทศไทยในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพงานมหกรรมโลก World Expo 2020 อยุธยาไทยแลนด์ ซึ่งจัดเป็นหนึ่งในกิจกรรมการประชุมและนิทรรศการหรือ MICE ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก โดยสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือสสปน ได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนของรัฐบาลในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ วันนี้นารีจะพาไปดูว่า World Expo 2020 นั้นสำคัญอย่างไรกับประเทศไทยค่ะ
เราทำงานด้านการดึงงานการจัดประชุมใหญ่ๆเข้ามาในเมืองไทย World Expo ก็เป็น1ใน 3 เป็นงานที่เรียกกันว่า Exhibition หรือการแสดงสินค้านานาชาติที่ใหญ่ที่สุด นะครับในโลกประโยชน์ของการจัดงาน World Expo เนี่ยเราไม่ได้มองแค่ประโยชน์ในด้านของนักท่องเที่ยวอย่างเดียว คือผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยเราเชื่อว่าเราต้องลงทุนไม่น้อยครับก็ประมาณ 30,000 ล้าน แต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6 เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ก็เกือบ 200,000 ล้าน แต่สิ่งที่เราจะได้มากกว่านั้นก็คือเรื่องของการพัฒนา คนเราเสนอที่จังหวัดอยุธยาเป็นอำเภอบางไทรนะครับอยู่ปลายทางด่วน นะครับที่เป็นทางด่วนบางปะอิน ถ้าถามเรื่องว่าแล้วเรื่องที่พักเรื่องโรงแรมพื้นที่ส่วนใหญ่ก็คือใช้กรุงเทพมหานครเป็นที่ที่จะรองรับ ผู้ที่จะเข้ามาในงาน World Expo
ปิดท้ายรายการวันนี้ด้วยคำศัพท์คือ Expo ย่อมาจากคำว่า Exposition ค่ะ ดังนั้น World Expo จึงหมายถึงงานมหกรรมการแสดงนวัตกรรม ศิลปะ วัฒนธรรม และเทคโนโลยีระดับโลก ถือเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมไมซ์ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดค่ะ พบกับนาลีและความรู้เกี่ยวกับการจัดประชุมและนิทรรศการได้ในตอนต่อไปค่ะ